ใช่ ฉันไม่อยากจะสละจริงๆแล้วมันทำฉันรีบดู โอ๊ยพี่อ้ออะไลฟ์สดอะ
ทำไม
ไม่บอกเลยแล้วเรานินทาชาวบ้านอะ
ไม่เพิ่งจะกด ได้ยินอยู่
เออชื่อด้วยสิ
เออ
ต้องตืด
เอ่ยชื่อใคร
อืม
เออไปถามซิ นี่ก็มาดูน้องๆเขาสัมภาษณ์กันนะคะ เนี่ยเราไลฟ์สดไม่เห็นมีใคร เข้ามาดูเราเลยอ่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บขสนะคะทุกคน อ่ะ อินฟู
ตื่นเต้น
อินฟูตื่นเต้นตื่นเต้นป่ะ
ไปยัง ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
เรื่องอะไรอ่ะ
สัมภาษณ์
<laughs>
ไม่เคยสัมภาษณ์ที่ไหนมาก่อนเลยค่ะตื่นเต้น
มีคนดู2 คนละ <laughs> ไม่ใช่
ใครบ้าง
YouTube
อ๋อ
ช่อง เปิดหมดไอ้นั่นเลยแล้วก็เปิดช่องเลยเมื่อเปิด TikTok แล้วเปิดช่อง YouTube เลย เออเพราะว่ายังไงเราก็ทำแล้วไง
ทำไมกรรมการ
ช่องไก่ตั๋วย้ายไปอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะทุกคนเข้ามาในนี้ก็คือมาแค่มานั่ง
จะถึงคิวแล้ว
เออไปฉี่ก่อนดิ
เธอไปฉี่แล้วเธอก็ไปนั่งตรงนู้นเลย ไป
แล้วเราล่ะ
ไป เดี๋ยวจะฝาก
แล้วกระเป๋าใครอ่ะ
ไอ้ผู้ชายเดี๋ยว
แล้วอันนี้ของใครอ่ะ โอ้ยเราลงไลฟ์ดีกว่าไป ไอ้นี่แหละ